เด็กจบใหม่ตกงานนับแสน นายจ้างเน้นรับคนมีประสบการณ์ ปัญหาเด็กจบใหม่นะคะ ยังคงมีอย่างต่อเนื่อง และวันนี้มินจะพาทุกคนไปเจาะลึกประเด็นสำคัญที่กำลังเป็นที่พูดถึงในตลาดแรงงาน คือวิกฤตเด็กจบใหม่ตกงาน นายจ้างเน้นรับแต่คนมีประสบการณ์ แล้วเรื่องนี้จะจริงหรือเปล่า แล้วเด็กจบใหม่จะต้องทำยังไงเพื่อเพิ่มโอกาสให้ตัวเองในตลาดแรงงาน เรามาหาคำตอบกันใน Job Talk News ค่ะ มาดูกันถึงภาพรวมสถานการณ์ของตลาดแรงงานในปี สองพันยี่สิบห้า กันก่อนค่ะ ในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ตลาดแรงงานไทยยังคงเผชิญกับความท้าทายหลายประการ และข้อมูลจากสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เขาได้ระบุว่าในไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้ว่างงานจำนวน สามแสนหกหมื่น คนนะคะ และกลุ่มที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดเป็นกลุ่มนักศึกษาจบใหม่อายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ปีค่ะโดยการว่างงานครั้งนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มค่ะ คือกลุ่มที่เคยทำงานและมีประสบการณ์ สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะจะมาจากสายงานการผลิตและค้าปลีกค่ะ เพราะเนื่องจากที่ผ่านมากลุ่มธุรกิจเหล่านี้มีการเลิกจ้างในอัตราที่สูงค่ะ จึงทำให้มีจำนวนคนว่างงานสูงค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่เคยทำงานมาก่อน ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่จะจบระดับอุดมศึกษาสัดส่วนที่ ห้าสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปัจจัยหลักๆที่ทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้นะคะ ก็คือองค์กรส่วนใหญ่มองหาคนที่พร้อมทำงานทันที และมีทักษะเฉพาะทาง อีกทั้งสามารถปรับตัวได้เร็วค่ะ ในขณะที่เด็กจบใหม่หลายคนยังขาดประสบการณ์และทักษะที่ตลาดแรงงานต้องการค่ะอัตราและแนวโน้มเด็กจบใหม่ตกงานในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ถ้าเราดูตัวเลขย้อนหลังนะคะ เราจะเห็นว่าแนวโน้มชัดเจนว่าเด็กจบใหม่ที่มีอัตราการว่างงานสูงอย่างต่อเนื่อง ตัวเลขล่าสุดในไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่า ห้าสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้ว่างงานทั้งหมดนะคะ เป็นนักศึกษาจบใหม่ และจำนวนเด็กจบใหม่ที่หางานทำไม่ได้มากถึง สี่แสนหนึ่งหมื่น คนค่ะ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีก่อน แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะหลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมเด็กจบใหม่ถึงตกงานเยอะขนาดนี้ เรามาดูกันถึงสาเหตุกันก่อนค่ะ หนึ่งในคำถามยอดฮิตเลยนะคะ ที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ คือนายจ้างไม่รับเด็กจบใหม่จริงหรือเปล่า คำตอบคือไม่จริงทั้งหมดค่ะ นายจ้างไม่ได้ปิดโอกาสสำหรับเด็กจบใหม่นะคะ แต่พวกเขาต้องการพนักงานที่สามารถทำงานได้จริง และมีทักษะที่จำเป็นซึ่งเป็นสิ่งที่เด็กจบใหม่หลายคนยังขาดอยู่ค่ะสาเหตุหลักๆที่ทำให้เด็กจบใหม่ตกงานเยอะนะคะ หนึ่ง คือขาดทักษะตามที่ตลาดแรงงานต้องการ เด็กจบใหม่หลายคนนะคะ เรียนทฤษฎีเยอะก็จริงค่ะ แต่ยังขาดประสบการณ์ทำงานจริงในบางสายงานค่ะ สอง การแข่งขันที่สูง ในบางอุตสาหกรรมมีตำแหน่งงานที่มีจำนวนจำกัด แต่มียอดผู้สมัครที่สูงนะคะ ทำให้เด็กจบใหม่ต้องแข่งขันกับคนที่มีประสบการณ์แล้ว จึงทำให้เสียเปรียบได้ค่ะ สาม นะคะ องค์กรต้องการลดความเสี่ยงในการจ้างงาน เพราะการจ้างพนักงานใหม่มีต้นทุนที่สูงค่ะ นายจ้างจึงเลือกคนที่สามารถทำงานได้เลยโดยที่ไม่ต้องเทรนมากค่ะ มาดูกันต่อนะคะว่าสายงานไหนบ้างที่นายจ้างเน้นรับคนมีประสบการณ์มากกว่าเด็กจบใหม่ หนึ่งเลยนะคะ คืองานด้านเทคโนโลยีและ เอ ไอ ค่ะ เช่นตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ นักวิเคราะห์ข้อมูล และความปลอดภัยทางไซเบอร์ค่ะ องค์กรต้องการคนที่มีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญเฉพาะทางในสายงานเหล่านี้ค่ะ สอง นะคะ สายงานด้านตลาดดิจิตอล เช่นตำแหน่งนักวางแผนกลยุทธ์การตลาดออนไลน์ องค์กรต้องการคนที่มีประสบการณ์ในการวิเคราะห์ข้อมูล และปรับตัวเข้าสู่แนวโน้มตลาดได้ค่ะ สาม นะคะ งานด้านการเงินและบัญชีค่ะ เช่นตำแหน่งนักวิเคราะห์การเงิน ผู้ตรวจสอบบัญชี องค์กรต้องการคนที่มีความแม่นยำและประสบการณ์ในการจัดการข้อมูลทางการเงินค่ะแล้วแบบนี้เด็กจบใหม่จะต้องทำยังไงให้เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานค่ะ หนึ่ง นะคะ Reskill และ Upskill ค่ะ ฝึกทักษะใหม่ๆ เช่น Data Analytics Coding และ Digital Marketing เพราะว่าทักษะเหล่านี้นะคะ เป็นทักษะที่ตลาดแรงงานกำลังเป็นที่ต้องการค่ะ สอง นะคะ ทำโปรเจกต์และฝึกงานเพื่อใส่ใน portfolio ค่ะ นายจ้างต้องการเห็นผลงานจริงนะคะ มากกว่าคะแนนเกรดเฉลี่ยค่ะ จึงทำให้เด็กจบใหม่นะคะจำเป็นต้องเก็บเกี่ยวผลงานและโปรเจกต์ที่เราเคยทำยิ่งเป็นผลงานที่วัดผลได้ก็ยิ่งดีค่ะสาม นะคะ พัฒนา soft skill อย่างเช่นทักษะการสื่อสาร การแก้ไขปัญหา และการทำงานเป็นทีมสำคัญมากค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ สี่ ปรับเรซูเม่ให้เหมาะสม เน้นทักษะและประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งงานที่เรากำลังไปสมัครค่ะ อย่าใส่ข้อมูลที่ไม่จำเป็นเยอะเกินไปด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ วิกฤตเด็กจบใหม่ตกงานไม่ได้เกิดจากการที่นายจ้างปิดกั้นโอกาสค่ะ แต่เกิดจากความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ เด็กจบใหม่สามารถปรับตัวและพัฒนาทักษะให้ตรงกับตลาดได้ ส่วนนี้จะเพิ่มโอกาสหางานได้มากขึ้นค่ะ ส่วนใครที่กำลังหางานนะคะ หรืออยากเปลี่ยนงาน jobbkk มีตำแหน่งงานจากบริษัทชั้นนำมากกว่า สี่หมื่นห้าพัน ตำแหน่ง สนใจสามารถเข้ามาสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จ๊อบบีเคเค ดอท คอม ค่ะไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับตลาดแรงงานเศรษฐกิจ อย่าลืมกดติดตาม Job Talk News กดไลค์ กดแชร์ช่อง jobbkk Official กันด้วยนะคะ